อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ถ้าโจรเนี่ยปลอมมาเป็นเพื่อนเรา หลอกโอนเงินเนี่ย
มี
นะ
ผมเนี่ย
จะรับมือยังไง
คืออยู่ๆ
เออ
ไลน์เพื่อนเรา
ครับ
ส่งไลน์มาหาเราแล้วบอกว่ายืมเงิน
เออ
ทั้งนั้นที่เพื่อนเราเนี่ยเฮ้ยคนนี้เขาไม่เคยยืมเงินเรา
ยืมไปแล้วหรือไง
เออเออใช่ยืมไปแล้วยังมึงค้างอยู่ห้าพันหรือว่าคนเนี้ยเขาไม่เคยยืมเรา
เออ เออ
แล้วคนเนี้ย เฮ้ยเขาก็ดูร่ำรวยปกติเนี่ย
เออ เออ เออ
มันมีหลอกกันใช่ไหม
ใช่เนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งมิจฉาชีพนะฮะ เขาจะเลือกเหยื่อเนี่ยที่เป็นคนใกล้ชิดของบัญชีไลน์ที่เขาไปแฮ็ก
อืม ครับ
หรือว่าปลอมเป็นคนคนนั้นอะคนเด็กที่คุณต้นว่าคนที่เรารู้จัก
ครับ
อาจไปเอาโปรไฟล์รูปมานะฮะ
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือว่าจะเป็น Facebook
ออกมัน save รูปได้นะ
ใช่ save รูปเดี๋ยวนี้ใครก็ save ได้ใช่ไหมทำ account อะไรพวกนี้นะมันก็หลอกเอารูปมา
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเผลอโอนนี่ก็เรียบร้อยนะครับแต่ทั้งนี้นั้นวิธีป้องกันง่ายๆ
อืม
อย่างที่คุณต้นว่าเลย โทรหาเพื่อน ถ้าเพื่อนเราจริงๆเรามีเบอร์อยู่แล้ว
อืม
รู้จักกัน โทรถามเลย
ครับ
เฮ้ย เพื่อนมีอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย จริงว่าเนี่ย
เออ ครับ
เอ้ย ท่านหรือเปล่า คือถ้ารู้ปุ๊บจะได้บอกให้เพื่อนรู้ตัวด้วย
อืม
เพื่อนก็จะได้หาวิธีป้องปราม
เพราะคงจะไปหลอกคนอื่นด้วยถ้าหลอกมาใช่ไหม
หรือว่าไปแจ้งความไปก่อนใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมเราไม่ได้โดนคนเดียวหรอก
ครับ
ใช่ไหมคนที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนของเราเนี่ยก็อาจจะโดนอีก
อืม
แต่ไอคนที่เสียหายก็คือเพื่อนเรานี่แหละ
ใช่คือเอาง่ายๆไลน์คอไปเลยเพราะมันเห็นหน้าใช่ไหม
ใช่ เออเออวิดีโอคอลไปเลย
เอออย่างสมมติผมอยู่เนี่ยวันหนึ่งคุณออฟไลน์มาหาผมว่าเฮ้ยผมยืมเงินห้าพัน
ฮะ เออเออ
ผมไม่สงสัยเฮ้ย ปกติคุณออฟเนี่ยเขาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
วิดีโอ เออ ขอกลับมาเลย
เขาจะมายืมตังค์ได้ไงผมขอหากับไลน์นั่นเลย
เออ เฮ้ย
ใช่ออฟจริงไหม
จริงไหมยืมห้าพันบอกไม่ใช่ยืมแปดพัน
นั่น นั่น
<laughs>
คือยืมจริงแต่เพิ่มมากกว่านั้น
เพิ่มมากกว่าเดิม
อันเนี้ยต้องระมัดระวังเพราะหลายคน
เออ ใช่ใช่
โดนไปแล้วคือด้วยความเห็นว่าเป็นเพื่อนไงแล้วไม่ได้เช็คไงเอา
ก็ อืม
ส่งเลขบัญชีมาหรือส่ง คิว อาร์ code มา
เออเนี่ย สังเกตเลขที่บัญชีด้วย
เออ
กับชื่อ
ใช่
เออดูมันตรงกันหรือเปล่า
ปลายทางมันตรงกับชื่อเพื่อนเราไหม
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะอ่า
ถ้าถ้าถ้าไม่ตรงเลยแสดงว่ามันต้องอะไรแปลกๆแล้ว
ใช่
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยหรือว่าโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้
อ่า อ่า
นะครับสายด่วน
อันเนี้ยก็ฝากเตือนมาเพราะว่าหลายคนก็โดนกันมาละ
ฮะ แนะนำให้ประจานเลยครับ
ครับ
ก็ออกโซเชียลเลย
อ่า
<laughs> แล้วจะได้รู้กันว่าเอ้ยตอนนี้เพื่อนเราอย่างนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยกัน
ครับ แล้วบางทีพวกเนี้ยมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็ไปหลอกคนอื่น
อือฮะ
มาเปิดบัญชีแทนที่เขาเรียกว่าบัญชีม้าอีก
อ่าอันนี้ก็มีอีก
อันนี้ก็อีกอีกอีก
อีกกรณีหนึ่ง
อีกกรณีหนึ่งอีก
เออ
ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับท่านที่มีคนมาจ้างให้ไปเปิดบัญชี อ่ะสามพันบาทห้าพันบาท
ไม่เอานะไม่เอานะ
อันนั้นเสี่ยงหนักเลยนะเพราะว่าเขาจะเอาบัญชีท่านน่ะไปเป็นเส้นทางการเงินของการโกงคนอื่น
เออ ใช่ แล้วแล้ว
เวลาโดนคดีท่านโดนด้วย
แล้วคุณอย่าลืมนะ มันเหมือนกับการปลอมแปลงเอกสารอะ
ใช่
มันคือคดีอาญานะ
ครับ
มันไม่ใช่แพ่งนะ
หนักเลยหนักเลยนะโดนเรื่องฟอกเงินด้วย
<laughs> ครับ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะภัยออนไลน์นะก็ฝากช่วยกันดูพี่ป้าน้าอาในบ้านด้วยเพราะว่าบางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ
เออ ครับ
ไม่ทันในเรื่องของออนไลน์ก็จะถูกหลอกได้ง่ายนะครับ
อ่า ครับ